ไปจนถึงจุดหมายแล้วเราข้ามทางเลย ใจร้อน ใจร้อนเบรกใจให้ดีต้องมีสติก่อนชนะแล้วก็มีสติ ถึงเวลาต้องจะเอา สติไว้ หารู้ไหมว่าบางครั้งสติดีแต่สัมปชัญญะมันไม่มา สติมาสัมปชัญญะมันเกิดทันทีเป็นขณะเป็นขณะเป็นขณะเป็นวินาที พุทธเจ้าจึงกำหนดไว้อาตาปีนั้นธรรมโมสติมา เมตตาวิหารีคือต้องเกิดมา เมตตามาก็เย็น เย็นสนิท กรุณามาเย็นเย็นเย็นตื้อเย็นเย็นชุ่ม มุทิตามาเย็นรื่นวันนี้มุทิตาพระครู
หลวงพ่อมาครับหลวงพ่อมาครับ
พระครูนิราชนามฉายาเจ็ดพยางค์ ราชนามใหม่นี่ยาวมาก ถ้าจำได้ก็จะเป็นพระราชาคณะทันที ว่าพระครูประวัติสุวัฒนรัตนกุลวิบูลย์สาสน อานุอาราม บวรสังขารนามลบ หลวงพ่อจะเป็นยังไง สามพระครู กับก็สามพระเจ้าคุณวชิระพระอาจารย์วรท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์สุนทรนี่เป็นขุนพล วัดอรุณเป็นหนึ่งในจักรวาลขุนศึกฝั่งธนขุนพลฝั่งพระนคร วันนี้ขุนศึกก็มาขุนพลก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าคุณพระยานวชิรวงศ์เนี่ยถือว่าเป็นขุนพลนะ ขุนพลนี่ไม่ต้องรบหรอกนั่งเฉยๆตำแหน่งใหญ่ก็จะมา
มาครับ
ก็เทวดาขึ้นต้นก็ที่ก็บอกเราเมื่อวันวานนี้อยู่ที่วัดพุทธคยา ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ สวดมนต์อยู่ดีๆผมไปครั้งแรกสวดธรรมจักรใบโพองค์โพธิบัลลังก์
หนึ่ง หนึ่งสองครับ
ร่วงลงมาใส่หัวเลย คนไทยอยากได้ใบโพธิ์ ฝรั่งอยากได้โพธิญาณ
ขอทางเลยครับขอทางเลยครับขอทางเลยครับ
ฝรั่งอยากได้โพธิญาณ
พระเดิน
แต่ชาวบ้านจากไทยอยากได้ใบโพธิ์
หลวงพ่อครับ เออ
ต่อประโยคสามที่เขาถามว่าโพธิเป็นชื่อของบุคคลที่เขามานี้ เป็นชื่อของปัญญา เป็นชื่อของ ธรรมะ โพธิปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ โพธิ ลุโข ต้นโพเป็นที่เป็นสถานที่ตรัสรู้
อ่าเราพระเลยจ้าพระมาเลย
โพธิปุคโล บุคคลแปลว่าผู้รู้ ตอนนี้พวกเราตั้งแต่อิติปิโสจตุปวา หลวงพ่อ หลวงพ่อปานวัดบางนนโพท่านเอามาผูกเป็นกัน กองเพชร ยันกองเพชรเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่พระพุทธคุณไม่เหลือเจ้าและพระพุทธเจ้ามาไว้ที่ตัว
ลงทางหน่อยครับลงทางหน่อยครับ ทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
ที่จะมีความยันกองเพชรได้มีไม่กี่รูป จะต้องเป็นพระที่ทรงปัญญา อเนคาวิสังขารไม่มีนะ
ไปเข้าฉากกันเร็วไปเข้าฉากกันพี่ไปเข้าฉาก
บุญก็สักแต่ว่าทำกรรมสักแต่ว่ารู้
เอาเร็วเร็ว
ก็ท่านอ่านมาถาม
เร็ว
ชีวิตคือตรงชีวิต เมื่อจิตสงบก็ตรงชีวิตเมื่อจิตสว่าง วางชีวิตก็จิตหลุดพ้น
อืม
เพราะฉะนั้นที่เราสับสนวุ่นวายเพราะเราอยู่ในภาวะที่ สงบ เมื่อศาสนามาประเทศไทยมีของเดียวไม่ได้พระ พระเจ้าโสเป็นประธานการสัมมนาที่สามมาฟังเทศน์จากเลย ไม่ได้ฟังเทศน์จากหลวงพ่อ
ใช่
สามเณรนิโรธอายุเจ็ดขวบเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องไปบวชพระแล้ว พระเจ้าโศกมองไปหน้าเลื่อมใสท่านเลื่อมใสก่อนจะศรัทธา โปรดให้อาราธนาขึ้นไปบนปราสาท แล้วให้ประกาศอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ปฏิหาร สามเณรนิโรธไม่จะเทศอะไรเพราะทั้งชีวิตไม่เคยเทศให้ใครฟัง พระเจ้าโศกมหาราชบอกเทศกับพ่อเนรเอ๋ย เทศที่ อะไรก็ได้ท่านได้ยกเอา อัปมาโท